โอเคครับ สวัสดีครับ เริ่มต้นกระบวนการต่อมาครับ เป็นกระบวนการผ่านเช็ครับนะครับ โอเค ต้นเหตุนะครับ มีการรับชำระครับจากการจ่ายเงินของลูกหนี้ ตัวอย่างนะครับ เป็นการชำระเงิน ตามใบกำกับพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเช็ครับคีย์มาตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นบัญชีกดทำการ กดรับชำระนะครับ GL ก็จะวิ่งมาเข้ามาที่เช็ครับล่วงหน้านะครับ หลังจากนั้นครับฝ่ายการเงินครับหรือฝ่ายบัญชีที่ดูแลเกี่ยวกับด้านการ ดู statement bank หรือการกลับเช็คเนี่ยครับก็มาดูที่เช็ค ทะเบียนเช็คนะครับ เดี๋ยวผมดูเช็คก่อนเช็คเบอร์นี้ ครับ เช็ครับ เรา search ดูได้เลยโอเค ถ้าเช็คใบนี้ที่ลูกค้าจ่ายมานะครับ ผ่านเช็คก็กด done เลยครับมันจะทำการกลับ ให้เลยเป็นเช็ครับล่วงหน้า เดบิต ธนาคารกรุงไทยเฮ้ยธนาคารกสิกรไทยเครดิตเช็ครับครับ จะทำการกลับเช็คให้ครับ โอเคครับกระบวนการกลับเช็คก็มีแค่นี้ครับมีการคีย์รับเงินมาทางเช็ครับนะครับแล้วก็มาเรามากลับเช็คอีกทีนึงให้มันเข้าไปที่แบงก์อะไรนะครับ ที่เช็ครับเช็คจ่ายก็เช่นกันครับเช็ครับเช็คจ่ายเหมือนกันเลย เช็คจ่ายเดี๋ยวเข้ามาที่นี้ครับ จ่ายชำระ เดี๋ยวผมหาไอ้ที่เป็นเช็คจ่ายให้ดู เช็คจ่าย โอเคตัวอย่างเช่นเช็คเบอร์นี้ครับ111ครับ ก็มีการจ่ายเช็คจ่ายมา เช็คจ่าย จริงๆมันกรองให้อยู่แล้วครับ search เอาก็ได้ เตะมีหลายอย่าง ตอนนี้เขาผ่านไปอันหนึ่งอันนี้ผมลองผ่านให้ดู ก็เหมือนกันครับเข้ามากด done ครับถ้าผ่านเช็คผ่านแล้วเช็คจ่ายผ่านแล้วมีคนมาขึ้นเงินเราแล้วมันจะกลับเช็คครับ โอเคครับจบกระบวนการกลับเช็คครับ ครับ